ครั้นเมื่อมุนีพระสิทธัตถะ ส่งนายชนะให้พามาชานาย ย้อนคืนหลังสู่ยังกรุงไกล ไม่เหลือใครอยู่ใกล้อีกเลย มองรอบกายหาไทยนึกเปลี่ยวอ้างว้างอยู่เดียวเปลี่ยวได้ชะไหนนี่เอ่ย พระมาวิตก อกเอ่ย ไม่มีใดเลยเที่ยงแท้มีแปรเปลี่ยนผัน ใกล้บริเวณที่บรรพชา มีป่าชื่อว่าอนุปิยอัมพวัน เสด็จอาศัยอยู่ในป่านั้น นาน7 วันไม่ใครคลา ทรงชื่นเชยเสวยสุข ห่างหายจากทุกข์ สุขจากการบรรพชา ใดๆพระไม่นำพา แม้โภชนากระยาหารไม่ทรงเสวย วันที่8จึงเสด็จไป บิณฑบาตในเมืองราชคฤธานีนี่เอ๋ยวันแรกแห่งการบิณฑบาตเพื่อมาเสวย7 วันที่พันล่วงเลยมิเคยเสวยสิ่งใด หมู่ชนชาวเมืองเห็นเรื่องรูปทรง สง่าอาองค์เพ่งพิศวงและสงสัย เป็นเทพเทวาจากฟากฟ้าใน หรือองค์ท้าวสหัสนัยเสด็จลงมา บ้างว่าเป็นองค์อินอุดมบ้างว่าเป็นท้าวมหาพรหม มาชื่นชมนาครา อื้ออึงเอกเรโกลา ต่างคนมาชมชมพระมหาบุรุษมากมี ฝ่ายเจ้าพิมพิสารราชาครองราชธานีราชคฤห์บุรีมีศักดิ์บุญหนักเหนือใครได้รับทราบความตามที่ประชาพากันตื่นตะลึงไป ราชบุรุษมาทูลถวายพระผู้ในทราบความตรัสสั่งให้คอยติดตามมุนีรูปงามต่อไป หากว่าได้เห็นเป็นไฉน ให้มาถวายรายงานถ้าเป็นเทพไทยในวิมานคงไม่นานเหาะไป ถ้าเป็นนาคนั้นคงแทรกกายเข้าในสุธาถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาพักกินข้าวปลาแน่นอน ฝ่ายพระมุนีมีอินทรีย์ที่ระงับสังวรบิณฑบาตได้โภชนาสั่งก่อนพอได้อิ่มมีอด เสด็จออกจากเมืองมุ่งไปพลันมันทวาบรรพตเสด็จนั่งหน้าผา งามงดเพื่อกำหนดภัตตาทอดพระเนตรอาหารอันแน่ชัดที่บิณฑบาตได้มา เกิดปฏิกูลยิ่งหนักหนามินาเสวยได้ลง ปั่นป่วนลำไส้ให้พะวง มิได้ปลงปลดไป มองภัตตาหารครั้งใดโอหาไทยให้กังวล สุดท้ายจึงได้เตือนตนพ้นพิจารณา ลำดับนั้น ก็ได้ประทานโอวาทแก่พระองค์เองว่า
ดูก่อนสิทธัตถะ ตัวท่าน บังเกิดในขัตติยสุขุมารชาติตระกูล บริบูรณ์พร้อมสรรพสิ่งนานา อาหารที่เคยบริโภคอยู่ทุกเวลา ก็ล้วนแล้วแต่ปรุงอย่างประณีต สะอาด มีรสชาติอันเลิศยิ่งนัก แต่ในขณะนี้ ท่านนั้นได้ออกบวชเป็นบรรพชิตแล้ว การเที่ยวไปบิณฑบาตตามเคหสถาน จะหวังได้อาหารอันประณีต สะอาด เลิศทั้งกลิ่นและรสชาตินั้น จะเป็นไปได้ไฉน ท่านควรจะทำอย่างไรกับอาหารในบาตรของท่านขณะนี้
เมื่อได้ให้โอวาทแก่พระองค์เองดังนี้แล้ว ก็ทรงมีพระสติ ปราศจากการรังเกียจในอาหารอันปฏิกูลนั้น ทรงพิจารณาปัญจเวกขณะครบถ้วนแล้ว จึงได้เสวยอาหารบิณฑบาตนั้นดุจดังอมฤตรส และทรงกำหนดพระทัยทราบว่า ตั้งแต่บรรพชามาได้8 วัน เพิ่งได้ฉันภัตตาหารในวันนี้ ฝ่ายหมู่ราชบุรุษของพระเจ้าพิมพิสาร ที่ติดตามพระโพธิสัตว์มาทุกระยะ ครั้นได้เห็นดังนั้น ก็รีบกลับเข้าไป กราบทูลถวายรายงานให้พระเจ้าพิมพิสารทราบความทั้งหมด